中文课นะคะ วิชาภาษาจีนนะคะ พบกับเราซื้ออีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาเรียนเรื่องตัวเลขภาษาจีนนะคะตัวเลขภาษาจีน就是数字นะคะ数字คือตัวเลขภาษาจีนนะคะ วันนี้มาดูเลย อันนี้นะคะ วิชาภาษาจีนนะคะ เรื่องตัวเลขนะคะ数字นะคะ ตัวเลขนะคะ ทีนี้มาดูนะคะ สัญลักษณ์มือ สัญลักษณ์มือ1ถึง10ภาษาจีนนะคะ สัญลักษณ์มือ ภาษาจีนว่าอะไรคะ中国人的数字手势นะคะสัญลักษณ์มือ การนับสัญลักษณ์มือนะคะ1ถึง10นะคะ一到十มาดูนะคะ ให้เด็กๆทำตาม PowerPoint ได้เลยนะคะ跟老师读ภาพแรกนะคะ一一แปลว่า1นะคะ ภาพต่อไป二二แปลว่า2三三แปลว่า3四四แปลว่า4五五แปลว่า5六六แปลว่า6七七แปลว่า7八八แปลว่า8九九แปลว่า9十十แปลว่า10นะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ให้เด็กๆกลับไปทบทวนด้วยนะคะ再说一遍นะคะ跟老师读一二三四五六七八九十十มีหลายแบบนะคะ ในรูปนะคะมี十แบบนี้นะคะ十แบบนี้แล้วก็十แบบนี้นะคะ เด็กๆเลือกทำตามได้ตามใจเลยนะคะ ไม่ผิดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ下课了明天见นะคะ再见。